ก็แบตแค่3%เอง33ไปเชื่อเพิ่น ไปจะเอามาเงินมาเขาเด้อ ผลมาพี่ก็ได้นะ พี่ใส่
เปลี่ยนทรง
สั่นในสั่นว่ะฮะ คนจับมันเงิน
เจ้าผิดลึก
คนละจังบาทฮะ
ที่นั่งไม่เกิน3 คน
3 คนครับ
มันบอกมีถุงยางจับโทรศัพท์จริง เอาโคกตัวไปแหละ ไปซื้อเบียร์ก่อนนะอยากกินเบียร์วะ
เอามากินแล้ว
เอาไปซื้อเบียร์ไปวะ คนลาย
สะพายเองกระเป๋าเธอน่ะ สะพายเองเลย สะพายยังไง
นี่ถ่ายมารูปมึงนี่ ต้องเอาเบียร์ไปปะ เดี๋ยวอยู่ร้านค้านะ
เฮ้ยเงินอยู่รถ
น้ำแข็งเขาอยู่รถบ่แม่นบ่
ไปซื้อเบียร์ก่อนจักบาทวะ เอาพูละป่อง
น้ำตก